สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนโม Channel นะฮะ วันนี้มา เข้าหมายกันหมายนี้กันนะฮะ เป็นหมายน้ำแห้งน้ำลดนะครับ ตรง นู้นนะนี่ ปูปลาว่ายกัน ปลานิลว่ายกันหลังแทบโผล่ครับ น้ำมันลดนะครับ มองมาไกลๆเนี่ยโอ้โห นี่ว่ายมาเป็นฝูงครับ มันฝูงยิงไม่โดนฮะ เก็บสายกันครับ ยิงก็ต่ำเกินครับปลาไม่ได้อยู่ลึกเท่าไหร่นะ น้ำมันตื้นมากครับ ตรงนี้เห็นอยู่ตัว โอ้โห ว่ายมาลงน้ำลึกซะแล้วครับ เนี่ยตรงนี้เป็นแอ่ง หน้าท่อนะ แต่ตอนแรกมันยังอยู่น้ำตื้นๆ ว่ายลงน้ำโอ้โห ปลาตะเพียนครับ ตะเพียนหรือปลานิลเนี่ยเป็นฝูงนะ ตะเพียนนะครับ แต่ไซส์แบบไม่ใหญ่จัดเท่าไหร่นะ ตัวไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวเราเดินหาปลาใหญ่ๆก่อนแล้วกันนะครับ น้ำมันลดนะมันก็น่าจะพอมีปลา ขางอยู่ตามแอ่งบ้างนะ ที่เห็นปลานิลลอยอยู่นะ โอ้ นี่โอ้ตะเพียน ไซส์ไล่ๆกันหมดเลยครับ ตัวแบบไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ดูปลา วิ่งกันส่วนใหญ่เหมือนจะเป็นปลาตะเพียนนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะมีปลาใหญ่ๆตกค้างอยู่บ้างไหม โอ้นี่ปลานิลนะ โอ้ปลานิลฝูงนี้ตัวใช้ได้แล้ว เดี๋ยวก่อน หามุมก่อน ว่ายไป โอ้โหไปนู่นแล้ว เดี๋ยวดักหน้าก่อน คงใส่จะว่ายลงน้ำลึกไปหมด น้ำมันแบบมันมีเนี่ยเป็นหลุมอย่างเงี้ยอยู่นะทำให้ ยิงค่อนข้างยาก ปลามันเห็นคนตื่นก็ว่าย ไปลงหลุมนะฮะ ลงหลุมเพื่อไม่ให้ ต้องไปลงหลุม <laughs> เพราะถ้าไม่ลงไปนี่โอ้โหนี่ ปลานิลหรือเปล่า ว่ายมาจูดเลย แต่น้ำมันน่าจะลดมา2 วันแล้วนะครับปลาก็ ส่วนใหญ่ก็เคลื่อนไปรวมกันอยู่ในแอ่งหมด วันนี้ไม่ได้ติดแห่มาด้วยนะครับโอ้โหไม่งั้นเมื่อกี้ เก็บตะเพียนฝูงนั้นด้วยก็พอแล้วกลับบ้านได้ เดี๋ยวไปเฝ้าตรงแถวแอ่งดีกว่า นี่มันมีตะเพียนแต่ว่ามันไม่ลอยนะฮะมัน เอื้อยๆอยู่ใต้น้ำนะครับ ไม่รู้จะยิงโดนหรือเปล่านะ ปลามันไม่ลอยขึ้นมาข้างบน โดนครับ น่าจะโดนนินโอ้โดนลากสายนะ นึกว่าหลุดนะฮะ โอ้ ไซส์กำลังต้มเปื่อยๆเลยนะฮะขออนุญาตปลดปลานะครับ ไม่รู้ว่านี่เหมือนปลานิลนะ ปลานิล ปลาไม่ยอมลอยกันนะ ว่ายอยู่ใต้น้ำนี้ก็ ยิงยากเลยฮะเนี่ย เมื่อกี้ ตรงนี้ลึกแล้วมองไม่เห็นแล้ว น่าจะลงไปใต้น้ำเลยนะ เดินไปดูทางนู้นครับ ลูกฝูงปลานิลใหญ่นะ เรียบร้อยฮะ โอ้โห ตัวใหญ่นะ โอ้โห ใช้ได้เลยครับตัวนี้ ผมนะครับตัวนี้น่าจะเกือบโลอยู่นะครับ นี่ฮะ ไซส์ใหญ่นะครับ โอ้ครึ่งโลประมาณครึ่งโลกว่านะฮะขออนุญาต ปลดปากกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเดินหาตะเพียนอีกสักตัวสองตัวนะฮะตัวเดียว ไม่น่าจะพอต้มนะฮะ เสียดายนะครับไม่ได้ติดแหมาด้วยนะฮะ ไม่งั้นนี่ว่าน โครมเดียวเรา ก็พอหม้อแหละ เมื่อกี้ลอยฝูงเนี่ย10 กว่าตัวนะฮะ ยิงไปทีนึงนี่ กระจัดกระจายหายไปหมดเลยครับ น่าจะหลบเข้าท่อนะ มาดูฝั่งนี้ว่า โอ้โหฝั่งนี้มีตัวลอยอยู่ มีปลานิล ปลานิลก็มีตัวฮะ แต่น้ำตรงนี้มันลึกมันทำให้มัน มองไม่เห็นนะ ปลาลงมาตรงลึกนี่เราก็ทำอะไรมันไม่ได้แล้วมัน ไม่ลอยหัวนะ ดู คือน้ำเนี่ยมันลดก็จริงแต่น้ำมันไม่ได้เสียนะเพราะว่า แถวบ้านเนี่ยน้ำค่อนข้างโอ้โห ช็อกเกอร์นะฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นโล เนี่ยปลาแถวบ้านไม่เคยลอยหัวเลยนะครับ น้ำจะลอยแค่ไหนก็แล้วแต่ เดี๋ยวไปหายิงตรงนี้ อ๋อติด ไอ้กอปือเนี่ยนะฮะ ปลามันอยู่ฝั่งนู้นเรา มองไม่เห็นกอปือมันบังอยู่ นี่เหมือนจะเป็นปลาช่อน ช่อนนอนอยู่ใต้น้ำ เดี๋ยวลองยิงดูนะ อุ้ย สูงไปหน่อยฮะข้ามหัวแล้ว ขออนุญาตปลด ไปเก็บสายกันนะฮะ แถวนี้น่าจะหาตัวยิงยากแล้วฮะเดี๋ยว ลองขยับไปดูดิ ปลาช่อนปลาช่อนเล็กๆเดี๋ยวไปหาอุ้ย ปลาช่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไม่น่าใช่มั้งครับ น่าจะไม่ใช่ปลาน่าจะเป็น ขยะใต้น้ำโอ้โห หันไปเห็นนึกว่าตกใจนึกว่าปลาช่อนนะ เดี๋ยวไปลองหาเดินดู ตรงอื่นกว่านะตรงนี้ปลามันน่าจะหลบมาอยู่ใน เนี่ย โซนรกๆแบบนี้นะครับ มันทำให้เรา ยิงยากตรงนี้ที่หลบมันเยอะไปหน่อย เดี๋ยวไปดูตรงอื่นกันนะครับ มาช่อนเล็กนะฮะ เล็กแบบเล็กมากครับ ไม่น่าจะยิงได้ ตรงนี้เหมือนเขาน่าจะสูบน้ำ ทิ้งลงมาในคลองน้ำมันเขียวเลยนะ มองยากมากเลย โหแล้วก็ฝนตกเลยด้วยนะครับ ดูน้ำเขียวไปหมดเลยทางนี้ ถ้าปลาไม่วิ่งจริงนี่ไม่เห็นแล้วฮะ ฝนตกเลยนะครับโอ้โหมามืดตึ๊บเลยนะครับ คลิปนี้คงจะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปทำอะไรกันอีกก็ อย่าลืมติดตามกันนะครับสวัสดีครับ